สวัสดีครับ พบกับ Mix ใน In the Mix นะครับผม วันนี้บรรยากาศก็แปลกตาไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามาพักที่โรงแรมเซ็นทาราคิวรีสอร์ทระยองนะครับผมนะ ก็เปลี่ยนสถานที่มาถ่ายวิดีโอกับนี่เลย พาน้องเข้าบ้าน ก่อนจะไปแกะกล่องกันอย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ พาน้องเข้าบ้านวันนี้นะครับ ก็จะมาแกะกล่องน้องตัวนี้เลยนะครับ มาแล้วเรามาพบกับน้องกันเลยนะครับผม นี่ด้านล่างก็จะมี Certificate แบบนี้ มาแล้วเรามาเจอกับหน้าค่าตาของน้องกันเลยนะครับ นี่ตกใจเปิดมานึกว่า ของไม่มีนะครับผมนะ จริงๆมันเป็นห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพบกับน้องกันเลย นี่ครับ นี่คือน้อง Chaine D'ancre Enchineee นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเงินอีกชิ้นหนึ่งที่นิยมมากเลยนะครับนะ หลายๆคนนี่ก็จะซื้อใส่กันนะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ด้านในตรงปลายตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า Hermes Made in Italy นะครับผมนะ Size LG แล้วก็เป็น AG หรือ Silver 925 นะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ ก็จะเป็น โค้ดรหัสสินค้านะครับผม นะ ดูความสวยสดงดงามรอบๆนะครับ ไซส์ LG นะครับ เส้นรอบวงอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะครับผมนะก็จะเป็น bangle อย่างนี้เลย bangle ก็คือเป็นกำไลที่แบบว่าเอาไว้ คาดเข้าไปอย่างนี้นะครับ คาดเข้าไปที่แขนเลย ชึบเข้าด้านข้างแบบนี้ มันสามารถง้างได้นะครับผม นะนี่เข้าที่ไปด้านข้างแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม น้องมีฟาร์มแบบว่า เป็น chaîne d'ancre นะครับ เป็น chaîne d'ancre เรียงติดๆกันเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 chaîne d'ancre เรียงติดกันเลยอย่างนี้นะครับผมนะ เอามาใส่ stack คู่กับโซ่ตัวนี้นะครับนะหวังว่ามันจะเข้ากันนะครับ ก็ดูสวยสดงดงามไหมครับผมนะใส่แบบนี้ นะตัวนี้นะครับคือ ลังเลหลายรอบแล้ว เพราะว่า ไปเคยไปลองนะครับผมเคยไปลองครั้งหนึ่งรู้สึกมันจะเป็นไซส์เล็กเนี่ยแหละ แล้วเวลาพอใส่ไซส์เล็กอะ่ะเวลาเราบิดข้อมือไปมาเงี้ยไอ้ตรงแหลมแหลมสองฝั่งเนี่ยมันชอบจิ้มข้อมือเรานะครับทำให้รู้สึกเจ็บนะครับผมนะก็เลยแบบไม่ได้ตัดสินใจจะซื้ออะไรนะครับ พอไปรอบนี้นะครับ เจอน้องนะครับมีไซส์ LG ด้วยครับคือไซส์ใหญ่นะครับผมนะก็มีเส้นรอบวงที่แบบพอดีกับข้อมือเราเลยนะครับ ผมก็เลยพาน้องมาเดี๋ยวลองแกะตัว Chaine D'ancre Bracelet ตัวนี้ก่อน จะได้ไม่เกะกะกันนี่นะจะใส่ข้อมือบนตรงนี้ก็ได้นะครับตรง หลังข้อหลังเขาเรียกอะไร มันมีตุ่มๆตรงเนี้ย <laughs> กระดูกตรงเนี้ยนะครับนะใส่ข้อมือบนอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะก็บีบให้มันเข้ามาให้มันเล็กลงให้มันพอดีกับข้อมือเรานะครับ นะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับตัว Chaine D'ancre Enchineee ตัวนี้นะครับก็จะเป็นSilver นะครับ925นะครับผมนะก็คือเงิน 92.5% นะครับ นะก็แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็น Accessory เนี่ยก็คืองานกล่องละเอียดละออเหมือนเดิมนะครับผม นะแล้วก็อันนี้จะเป็นซองหนังเลยนะไม่ได้เป็นซองผ้ากำมะหยี่นะครับ น่าจะเป็นซองหนัง PU แหละแล้วก็เหมือนเดิมนะครับในปี 1938 นะครับคุณโรเบิร์ตดูมัสเนี่ย ได้สรรสร้าง Chain D'ancre มานะครับโดยได้ แรงบันดาลใจมาจากโซ่ของสมอของเรือนะครับผม นะ รีวิวที่ดีต้องมีราคาของน้อง Chaine D'ancre Enchineee Bracelet นะครับตัวนี้อยู่ที่ 21,950 บาทนะครับผม นะ ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ไปที่ Hermes Boutique ได้เลยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแกะกล่องน้อง Chaine D'ancre Enchineee Bracelet ตัวนี้นะครับผมนะถ้าใครถูกใจก็กดไลค์นะครับถ้าชอบกันก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมหากใครมีข้อมูลสอบถามอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ in the MIX ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย
In the mix.